สวัสดีครับ นี่คือ insight News ต้าเหนิง คอนเนคชั่นอย่างแจ่มไปเกาหลี เจอทั้งเจสสิก้า แถมบุกบ้านเล่นกับแมวลิซ่าด้วย เป็นหนึ่งสาวคนบันเทิงที่คอนเนคชั่นเกาหลีกว้างขวางสุดๆสำหรับต้าเหนิง กัญญวีสองเมือง ที่นอกจากความสวยจะกินคนแล้ว อิทธิพลของเจ้าตัว ใครก็กินเธอไม่ลงจริงๆ เพราะคอนเนคชั่นระดับอินเตอร์ รู้จักศิลปินเกาหลี กระทบไหล่ได้แบบเพียบ ล่าสุดไปเยือนแดนกิมจิ ได้เจอกับพี่สาวคนสวยอย่างเจสสิก้าจอง และมินนี่ นิชายนตรักษ์ นักร้องสาวชาวไทยจากวง G Idol แล้ว ก็ยังได้ไปเยือนบ้านของลิซ่า และลิสามโนบาล หรือลิซ่า blackpink แม้งานนี้จะไม่มีรูปถ่ายคู่กับลิซ่า เพราะหวั่นทัวร์ลง และต้องการเคารพความเป็นส่วนตัว แต่การถ่ายรูปคู่กับน้องแมว สัตว์เลี้ยงแสนรักของลิซ่า ก็ทำเอาแฟนคลับอิจฉาตามๆกัน เพราะได้ไปจกพุงเล่นกับเจ้าเหมียวตัวกลม ทั้งลูอิสและเลโก้ เรียกได้ว่านอกจากอยากสวยเหมือนต้าเหนิงแล้ว แฟนๆยังอยากสิงร่างเจ้าตัวกันให้เพียบเลยด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ